ก็ ลอง test ดูนะครับ ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ เพราะเมื่อกี้กดยังไงไม่รู้นะ มันไม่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 อัดต่อเนื่องนะ ผมก็เลย ต้องถ่ายคลิปหนึ่งนะฮะ ก็บอกก่อนนะฮะ กว้างสูงประมาณเก้านิ้วนะฮะ มีสวิตช์นะฮะ สวิตช์ สาม step นะฮะ ตรงนี้คือปิดแล้วก็หนึ่งสองนะฮะ อันนี้เราจะลองมาเปิดดูนะครับว่า step หนึ่งเป็นยังไงนะฮะ เปิดแล้วครับ โอ้ลมแรงฮะ เปิดปุ๊บอุ่นเลยนะ โอ้เหมือนไดร์เป่าผมเลยอ่ะ นี่นะฮะ ต่อพัดลมเขาแรงนะ นี่นะฮะ ไม่มีกระดงกระดาษอะไรจะมา test เลย อันนี้ step หนึ่งนะฮะ ก็แรงนะฮะแรงใช้ได้อะ นี่นะฮะ ก็คือเท่ากับเทียบกับพัดลมบ้านเราก็เบอร์หนึ่งนะฮะ อันนี้ step หนึ่งนะ อุ่นๆนะฮะ นี่ step สอง ลมเท่าเดิมนะฮะแต่ความร้อนเพิ่มขึ้นนะฮะโอ้นี่ร้อนเลยอ่ะ นี่นะฮะโหร้อนนะฮะร้อน ร้อนรู้เรื่องอ่ะ ร้อนฮะร้อนร้อนดี ไม่มีฟงไม่มีไฟโอ้โหสองหน้าไม่ได้นะร้อน ไม่มีฟงไม่มีไฟอะไรนะครับก็มีแต่ความร้อนที่พัดลมเป่าออกมานะฮะ คล้ายๆกับเอ่อ เอ่อ เอ่อ ไอ้ที่ปิ้งขนมปังอะนะฮะไอ้นี่มันไม่ร้อนถึงขนาดนั้นฮะไอ้นั่นมันร้อนเป็นไฟขึ้นไฟเลยนะฮะ ก็ใช้งานได้ดีครับเป็นฮีเตอร์พัดลมนะฮะมีสาม มีสอง speed นะฮะอันนี้ปิดเปิดหนึ่ง ความแรงพัดลมก็เท่ากับพัดลมเบอร์หนึ่งบ้านเรานะฮะ แล้วก็สองก็คือพัดลมเท่าเดิมแต่ความร้อนเพิ่มขึ้นนะ ใช้ได้เลยละผมว่าผมจะไปเปิดไว้นะทิ้งไว้ในห้องเลย มันจะได้ไล่ความชื้นได้โอ้นี่ร้อนนะฮะร้อน นี่ห่างฟุตหนึ่งนะฮะ ร้อนนะครับร้อนเนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้ดีฮะ ร้อนอยู่ ลมใช้ได้ฮะลมใช้ได้ สรุปว่าพัดลมฮีเตอร์ ตัวนี้นะฮะประมาณเก้าคูณเก้านะครับ มีสอง speed ความร้อนนะครับพัดลมแรงประมาณเบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่งบ้านเรา ตัวพัดลมก็อยู่ด้านข้างเนี่ยฮะเขาจะดูดลมจากด้านข้างแล้วก็เป่าออกมาแล้วก็มีแผ่นทำความร้อนอยู่ข้างใน ก็ถือใช้ใช้งานได้ดีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการที่ที่ประสบปัญหาแบบผมคือเสื้อผ้า ไม่แห้งนะฮะชื้นๆนะฮะ ก็อาจจะไว้ใช้เป่าเสื้อผ้าได้หรือ เปิดทิ้งไว้ในห้องนะให้มันให้มันอบความร้อนอย่างนั้นนะ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ speed หนึ่ง อันนี้อ่างได้นะครับ อ่างได้นะฮะระยะใกล้ๆนะ speed สอง โหร้อนแล้วครับอ่างไม่ไหวแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ